สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับ ที่เป็นกันเยอะนะครับก็คือว่าอ่าฟังเพลงหรือกำลังเล่นวิดีโอใน YouTube นะครับแล้วเสียงเบามากนะครับ ปัญหาเป็นกันเยอะนะครับ ปัญหานี้นะครับ เสียงจะเป็นยังไงครับ
ครับก็มาถึงเวิร์กช็อป เอช แอล Not นะครับผม
เสียงคลิปวิดีโอนี้จะเบามากทั้งๆที่ผมเปิดเสียงเต็มไปแล้วนะครับ ร้อย แล้วก็ volume นะครับในในคอมเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ปัญหาครับมีวิธีแก้ง่ายๆเลยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับลำโพงพังนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ด้านซ้ายนะครับ มาที่ Start นะครับคลิกเข้าไปมาที่ System นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาที่ System นะครับ เป็นรูปโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาที่ Sound ครับ เป็นรูปลำโพงตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ มาที่ Advanced Sound Option นะครับ แล้วก็กด Volume นะครับผม App Volume ให้คุณผู้ชมมาดูครับ สังเกตนะครับ ตรง App Volume ตรงเนี้ย Google Chrome ของผมอะอยู่ที่ สิบแปด เองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ อาจจะเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมมาเลื่อนนะครับ มามาประมาณนี้ครับผม สัก แปดสี่ แปดห้า นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ กดออกเลย อ่า แล้วลองมา test ดูครับว่าเสียงมาไหมนะครับ volume ผมเต็ม เต็มเลยนะครับผมเนี่ย ผมเต็มร้อยเลย volume อ่าเราลองดูครับ
เอ่อ เอช แอล Not นะครับใช้สำหรับยกเว้นนะครับไม่ให้แสดงข้อมูลบางอย่างอ่านะครับผม
เห็นไหมครับ เสียงก็กลับมาดังเหมือนเดิมแล้วครับ คราวนี้เราก็ปรับให้พอดีพอดีนะครับ
ผมก็จะใช้ร่วมกับ where เช่น
นะครับผมเพียงแค่นี้เองครับผมเราก็สามารถแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าลำโพงนะครับเสียงไม่ออกนะครับลำโพงเสียงเบานะครับทั้งๆที่เพิ่ม volume เพิ่มเสียงเต็มร้อยแล้วนะครับ จริงๆนะครับ ปัญหานี้หลาย ๆ ท่านคิดว่าเป็นเพราะลำโพงพังหรือเปล่าจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ บางคนก็ยกไปให้ร้านทำเลย อันนี้ก็อ่าอย่าพึ่งนะครับ หลังจากที่ลำโพง เสียงเบานะครับ หรือไม่มีเสียงเลยนะครับ ให้ลองใช้วิธีนี้เช็คก่อนนะครับ เพื่อเบื้องต้น แต่ถ้าทำตามที่ผมบอกแล้วแล้วลำโพงเสียงไม่มาหรือเสียงเบาอยู่นะครับ แนะนำอันนี้ค่อยยกไปร้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมนะครับ ลองเช็คก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องยกไปร้านกันบ่อยๆนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ อย่าลืมกดติดอ่าติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ